ถ่ายใหม่นะครับ เตะยังไงก็วันทะลุครับ เตะยังไงก็ติดบล็อกครับ หนาจริงครับ
Okay.
นี่ครับ ทั้งบล็อกทั้งเตะฮะ ตอนพักนะครับขอ เลื่อนนะฮะชมคู่นี้ฮะ นี่ฮะที่ชนะทีม B มานะครับสองทีมนี้นะฮะ บอกเลยว่าแน่นจริงครับ เนี่ยทีมทหารนะ ที่รอบแรกเจอฮะ แล้วเจอบ้านสร้างฮะ โฆษณามาแล้วจ้า ขออภัยนะครับถ้าจ้างกล้องไม่ตรงนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับ J8 สูบเตะติดบล็อก 2-3 ทีไม่มีความมั่นใจเกิดขึ้นแล้วครับ เตะยากแล้วครับ เคมั่นใจต้องเตะให้แม่นกว่านี้นะครับ เพราะ J8 สูบนี่เตะก็ไม่ค่อยพลาดนะครับ เนี่ยฮะ J8 สูบฮะ เล่นง่ายไปเลยครับแล้วเด็กก็แกะออกดูฮะ ดูเด็กเขาเตะใส่ครับตอนนี้ เซตแรกนี่วังทะลุแพ้ไปนะครับ 15-8 ฮะขาดครับ ดูฮะ ดูสีหน้าแต่ละคนเริ่มอ่อนล้า อันนี้ผู้จัดการทีมนะครับนี่ครับมาเดินมาอ้วนๆเสื้อขาวผู้จัดการทีม จานเจ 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 ก็ต้องเจขาบอกดอก จานเจ เจใส่กู เตะอัดยังไงก็เต็มบล็อก บล็อกมันหนาไหมเตะใส่ตูเลย อันนี้จะส่งตัวสำรองลงหรือเปล่า ลงไหม โอ้ดูผู้จัดการนั่งเต็มจอเลย เหลือทีมเดียวนะครับ เอาวังทะลุสู้ พี่บอย ถ้ามันตัดเองนี่ต้องกดไหมบ่
นักกีฬาพร้อมนะครับเรามาทำการแข่งขันในเซตที่2นะครับทีม บ่อดินเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับ
เอานะครับ
0-0
เอาแก้มือนะครับอันนี้เซต2ถ้าแพ้ก็ จบเหมือนกันฮะ พี่บอยเปิดครับ เฮ้ย
บล็อกออกนะครับ วังทะลุได้แต้ม
น้ำบานบอกเลยว่าถ้าขึ้นบล็อกอ่ะถ้าเตะเต็มรอบอ่ะบอกเตะใส่ตัวไปเลยเตะเบาไปเลยอย่าไปเตะแรงเตะแรงมันก็เด้งกลับมา
1-0
แต่เจแกเตะได้อยู่แล้วไป ออก
ออกครับ วังทะลุได้แต้ม
ฮะ กินนก <laughs> นี่คือ อาเซียนะครับเสีย ปานะครับอันนี้ป๋า
2-0
ตุ๋ย เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ป๋าตุ๋ยครับ ที่วางทะลุครับ ไปแล้วครับ แต้ม 2-0 หยุด
บ่อดินได้แต้ม
สวยสวยสวยครับสวย เอาล็อกเอาล็อกเอา บอดินเสิร์ฟนะครับ แต้ม 2-1 ครับ ก็ปืนใหญ่เปิด นี่แหละครับ
วังทะลุได้แต้ม
J8 สูบครับ บอกเลยเตะหายครับ
3
3-1ครับแต้มครับ ก็ปืนใหญ่ครับ เสิร์ฟด้วยก็ปืนใหญ่อาดไป เอาแล้วครับ
วังทะลุได้แต้ม
มีฮาแล้วครับ นี่แหละครับ J8 สูบครับ คือความเก๋าคือความ อะไรก็อยู่ที่
4
J8 สูบแล้วก็พี่บอยเนี่ยครับ ฉายาพี่บอยนี่คือแบบ แน่นจริงฮะ แต่ก็บอกได้เลยว่าครับก๊อปปืนใหญ่เตะหาย ติดบล็อกดีครับ
บล็อกดีครับ
นี่นะครับบอกแล้วไงครับว่าความเก๋ามันมีฮะ
วังทะลุได้แต้ม
ของวังทะลุมันเป็นอย่างนี้นะฮะความเก๋ามันหายครับ แต้มของเจ8สูบอีกแล้วครับรอบนี้ แต้มนำห่างแล้วครับนี่ครับมาแล้วจ้า
วางทะลุได้แต้ม
นี่แหละครับ นี่แหละครับก๊อปปืนใหญ่ครับเป็นอย่างนี้นะฮะ
นักกีฬา บอดินของเรานะครับ
บอดินขอเวลานอกเลยครับ พี่บี ไม่ต้องกินแล้วเชื่อผมว่าถ้าชนะรอบนี้ไม่ต้องกินเลย ยาว นะ เดี๋ยวผมเอาไปโยนเลย เนี่ยเดี๋ยวผมไป โยนที่สนามเลยไม่มาดูนะ นี่นะครับ ของวังทะลุนะฮะทีม A นะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ6-1
กลับมาใหม่ครับ ออกจ้า
บอดินได้แต้มครับ
ฮะ ออกแล้วทำไมเขาได้แต้ม โอ้โหป๋าก็เนาะ
2-6
3-6ครับแต้มนะครับ เตะจ้าเจ8สูบ ตะกร้อเข้านะครับตรงนี้
บอดินได้แต้มครับ
แต่กรรมการเขาชี้ให้บอดินได้แต้มนะครับ
3-6
3-6นะครับ เหมือนเดิมนะครับจำนะฮะ นี่นะครับความเก่าของพี่บอยครับเตะหายครับเจ8สูบครับบอกแล้ว เริ่มรู้ทางครับเตะใส่ตัวแล้วจ้า
เงยแล้วเงยแล้วเงยก้อยแล้ว
เริ่มตัวแล้วจ้า
เตะดีครับเตะดีเตะดีครับ
บอกแล้วจ้า เตะดีครับบอกได้เลย
เตะดีเก้าสูบครับเก้าสูบวันนี้ให้เก้าสูบ
ให้9สูบเลยเหรอ
เก้าสูบไปเลย
ไม่8แล้วเหรอ
เออ
ให้9สูบครับ
โอ้ไปรู้เรื่อง
จากอาจารย์ปานนะครับ
แบกแล้วแบกแล้ว
บอดินได้แต้ม
ยอมรับเขาครับลูกนี้
เปิดได้เปิดครับเปิดได้เปิดได้
4-7
4-7นะจ๊ะ แต้มเรานำนะครับวังทะลุนะครับ เสิร์ฟมา
ออกครับ
ออกนะจ๊ะ ตะกร้อเสียจ้ะ
เปิดกล้องได้ครับเปิดกล้องได้เปิดกล้องได้เปิดกล้องได้
วางทะลุได้แต้ม
ได้แต้ม
วางทะลุได้แต้มนะจ๊ะ ก้าวไปแล้วจ้ะ นี่ตะกร้อเราตะกร้อเรา เฮ้ยตะกร้อพี่เขานี่ ใช่ไหมครับ
8-4
โอ้
นำ4แต้มครับ
ใจเย็นนะครับ
ขอปืนใหญ่เสือไป
เสิร์ฟดี
ติดบล็อกจ้า
เฮ้
ออกเลย
ย
ยาวไปแล้วจ้า
ลูกสองตัว ไปแล้วครับไปแล้วไม่โยนแล้วน้ำไหลแล้ว น้ำไหลแล้วครับน้ำไหลแล้ว
บัดบัดบัด บัดบัด
ใจเย็นใจเย็น
9แล้ว9แล้ว
4
9-4
สวย
เอ้ย
เตะมา
เอ้ย ตะกร้อเตะไม่ข้ามครับ
โดน
ตะกร้อเตะไม่ข้ามครับ
ไม่มีอะไรครับเป็นกอไผ่มีแต่หน่อไม้
เอ้ย
รู้ได้แต้ม
ตะกร้อเสียอยู่แล้วครับ
เกิดเกิดเกิดได้เกิด
0-4ครับ
10-4
ยาวไปยาวไป ยาวไปพี่ยาวไป
นี่แหละครับก็ปืนใหญ่ครับ เตะโอ้เตะหายจ้า ปล่อยเขาไปเลย
เสียจากไหนว่าถึงกับแข้งวะ ทำหน่อย
5
เย็ดเป็ด กูหนีดีกว่า กูเบื่อนักเลง ก็ปืนใหญ่เปิดครับ เจ8ซุปเฮ้ย
ดีครับดี
วางทะลุได้แต้มจ้า
มาแล้วมาแล้วลูกพ่อ
มากอก
11-5
ก็ครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น
ยาวไปยาวไป
ไม่มีอะไรอ่ะ
มีในกอไผ่
อัดเลย
เอ
แบกแล้วแบกแล้วไปแล้วสบาย
้ย
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาไทยเอาไทยเอาไทยแล้วอ่ะ
มันต้องอย่างนี้ดิ
ไม่เอาไทยแล้วอ่ะ
อย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบ
ได้ละเนี่ย
นักกีฬา
แล้ว 12ครับ12เท่าไหร่
แต้มเท่าไหร่ สองเหมือบอก
โอเค
ฮะ 12-5แต้ม 12-5ครับ
ของเขา 12
แมนครับ
ของนี่12
แมนครับ
เอ้ย เซตสามเป็นบ่เนี่ย
เสีย3ครับ
เฮ้ย
มีลุ่นมีลุ่นมีลุ่น ฮะ
สองอยู่เซตสองอยู่
ฮะ
12-5
เซตสองอยู่
เอาเส้นแรกเขาชนะมาเป็นหรือ
สายสุดสายสุดสายสุด
เออว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้แต้มครับ
ฮะ เส้นแรกของผู้ใดชนะ เอาเหรอ เย็ดโด กูดีใจเบิร์ด
6-12
62ครับครึ่งต่อครึ่งฮะ
สบาย
J8 สูบเตะหายจ้า
บ่อดินได้แต้ม
นี่ฮะ J8 สูบจะได้ฮะ J8 สูบจะได้แล้วจ้า แต่ J8 สูบนี่ต้องยืนกับคู่พี่บีนะฮะ
7-12
ตอนนี้พี่บอยมายืนให้นะฮะ
อ๋อ
เอ้ย
บางทะลุได้แต้ม
กินไหมเพื่อนเนี่ย
เห็นแล้ว
กินแล้วบ่
ว่าหันเนี่ย
ผู้วายว่าแล้ว
13-7
13-7ครับ
ของ
เอ้ย
ไอ้นนท์
ครับครับ
เคยเห็นพี่บอยเจยัง
เป็นกรรมการนะครับ
ฮะ
นักกีฬาบอล
แจ็คแล้ว
บ่ท่านเคยเห็นบ่ เตะดีที่สุดในวังทะลุเลยนะ แต่ผมมีผู้ใดยกให้เรา
ก็บอกผม นี่ยกให้
มันกับคนละทีมนี่เฮ้ยขวดเบียร์กู เฮ้ย เนี่ยเห็นบ่มันมีผู้ใดยกให้เรา กินเอง บอย
ออกครับบอดินได้แต้ม
บอย เหยียดไปเฮ็ดลูกนี่นะแทนที่จะหาย
Okay.
เอาล็อกล็อกล็อก
อย่ายืดเยื้ออย่ายืดเยื้อไอ้
8-14
นี่นะครับ
ผลการแข่งขันที่สองนะครับ
ขาหน่อยขาหน่อยครบรอบ
J8 สูบบอกได้แล้ววันนี้ให้9สูบครับ
5-8
โอ้โอ้ โอ้เอาทางเก่านี่
ก็ได้เปลี่ยนที่เก่า
บอกอย่างหน่อยเขาก็นำไปก่อนแน่ก็เป็นหยัง
แข่งไหนได้บางหุ่นมันมืด
<laughs> มันมืด
บางนี่เสือบ้าเขารับไปอีก ปวดเหี่ยวมองซ้ายแล้ว เอาตะกร้อไปทำงานนี่
เอาอยู่บ่
ฮะ
เอาอยู่บ่
จักแล้ว
เอา
ไอ้นั่นนั่นเว้ย
กูว่ากูที่เป็นแต่เมาเลยมาไหน เอางานอีกเลย เนี่ย
ส่วนเก่งเลย ของเสียงมีส่วนไงนกกระตุ้นเนาะ เดี๋ยวนี้นะ นี่แหละนี่แหละมาตรฐานแล้ว เรียนไปเรียนไป
แม่โกรธดีกายดีว่ะ เห็นไหมบอกแล้วมันดีแล้ว
ก็เอาลูกนี้ให้มึงไง
ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันในเซตที่3นะครับ ทีมวังทะลุจะเป็นฝ่ายส่งลูกออกนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ 0-0
ฆ่ากันหน่อย
วังทะลุได้แต้ม กีฬาพร้อม 1-0
จบดี โอ้
บ่อดินได้แต้ม
บองดีบองดีบองดี ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เดี๋ยวยังไม่จบเลยจะพูดอะไรเนี่ย
1เท่ากัน
เปิดได้ครับเปิดได้เปิดได้เตะให้หน่อยเตะให้หน่อย เฮ้ยเป็นไงโอ้ เบอร์8เบอร์8ครับเบอร์8จัดไปเลย
ก็เตะเต็มรอบแล้ว
10K 10K ครับเบอร์8 10K ไปเลย 3K ไม่ได้ป่ายัง
มาแล้วแล้วอาจารย์บอกว่าดีได้แล้ว
สวัสดีเฮ้ย
วังทะลุได้แต้ม
นั่นแหละ ขาปลอมขาปลอม
เฮ้ย เขาขับรถใช่ไหม โอกาสหน้ามาหาพี่
ใจเย็น9สูบ9สูบ
บอกได้เลย ท้าเลยนะ จะไม่ชนะก็อย่าเสียใจ
เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดี
โทษไอ้บ้านคนเดียวไปเลย
โอ้ ออกครับ ออก
วังทะลุได้แต้ม
โอเคใจเย็นเจ9สูบ9สูบ
4-1
ใจเย็นนะครับ
ของเก่าก็ยังมีอยู่เนาะ
สวย เฮ้ย เฮ้ย เก้าสูบครับ
วังทะลุมีเสียงกันมาเลยครับ
ใครเข้าสูบ
ก๊อฟ10 สูบ
เย็ดโด
ก๊อฟปืนใหญ่
ตัวใหญ่
พี่บี ไม่ได้แต่งเขาเลยกินเนื้อ
เที่ยงคืนเข้าคนเดียวเลย
เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดี
น่าเบื่อ มีแต่คนเข้างาน
ได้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 เป็นไง โอ้ ป๊อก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  ดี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 
มามา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ห่างไม่ห่าง
อ๋อผู้ภาคหาย ผู้ภาคหาย แหม ผู้จัดการใหญ่บอก บอเป็นหยัง
โอ้โห อันนี้บีครับบี
ไปละมา
โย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 ตัวไหนแต้มตัวไหนอยู่ อยู่
สูบลวด สูบลวดของพี่ก้อมอ่ะ
ได้นะเปิดได้เปิดได้เปิดเปิดเอาเตะหน่อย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 เฮ้ย
ลูกนี้ไม่เข้าใจ ชนะหรือแพ้พี่ ชนะหรือแพ้ ไหน เป็นไหน ชนะยัง
โยโยโย
ไม่เชื่อยัง บอกแล้วเสือปืนยิงเสือสปีเลยนะ
3 5
อ่ะโยโยโย โย
โอ้ย
บอลได้แต้ม4 5
4-5 4-5ครับ เปิดได้ครับเปิดได้ครับเตะเลยครับ10 ชุด โอ้โห
บล็อกดีครับ
ไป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 ได้โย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 
5 เท่ากัน บอลดีได้แต้มครับ เปลี่ยนนักกีฬาวังทะลุออกไปด้านนอกครับ
จังหวะเสิร์ฟลงเลยนะ เสิร์ฟจังหวะ เสิร์ฟได้เสิร์ฟได้ แต้มเท่าไหร่เนี่ยนี่ไง 5-5ครับแต้ม 5-5 ครับวังทะลุกับ บ้านสร้าง ฮะ บ่อดินลืม
นักกีฬาพร้อมนะครับ
เปิดได้เปิดได้ครับเปิดได้ให้เสียงก็ได้ให้เสียง
5
อยู่เตะให้หน่อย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  เฮ้ยเฮ้ย
ทะลุได้แต้ม
10 สูบครับ10 สูบวันนี้เตะ10 สูบครับ9 สูบไม่เอา น้ำไม่ค่อยไหล10 สูบไปเลย ชาวโลกดู เตะดีเตะดี
เท่ากัน
ใจเย็นหาใจเย็น โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอลได้แต้ม
ไม่รีบไม่รีบตะก๊อป เปิดดีครับ เตะให้หน่อยเตะให้หน่อยเตะให้หน่อยโอ้ยโอ้ยโหดเกินโหดเกินโหดเกิน โหดเกินอ่ะ โอ้โห ฉีกขาด้วยนะฉีกขาเตะด้วยอ่ะ ฉีกขาด้วยอ่ะอาจารย์ ดี โอ้ย
วังทะลุ
ขาฟอร์มขาฟอร์มขาฟอร์ม เกิดแล้วจะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว
นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
โอ้ย
บางทะลุ
เขาทิ้งเลย
หนึ่ง
ผมผู้จัดการไปคุณแล้ว ผมเชี่ยวแล้ว เราเจออาจารย์เจอาจารย์เจแม่งชอบกระท่วง เนี่ยเขากินหมดเลยอ่ะ แค่ก็ได้ไปชิงที่สาม ไอ้ ฮะ เราแค่นี้เราครับผม อ่าเจ๊ไทยก็ยัง พี่บอยเจ๊เต็มรอบ ได้พี่เจ๊ตะกี้อ่ะ Okay.